안녕하세 요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เซโอ
channel
ที
ทรีซัมอ่ะแนะนำตัวกันก่อนปอนนี่ครับ
ซัม เจนนี่ค่ะ
ท่านนี่ครับ
อู้
วันนี้ก็
กูอยากใช้ท่านนี่จริง ๆ เลย
ชุดเดิมจากคลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้วเลย
เลยที่ React 17 เพราะว่าเราก็จะมาดูเพลงต่อไป
อืม
ก็คือของ chungha เนาะ
ครับใช่ครับซอง
ใช่ เพราะว่า
ซึ่ง
ฮา
อัดอัดคลิปเมื่อกี้แล้วก็มาคุยกัน มึงมันมี react ของ เอ้ย มันมี comeback ของอีกวงหนึ่งนะเว้ย
เพลง
แล้วก็
ไม่ใช่วงศิลปินเดียว
ไม่ใช่วงเป็นศิลปินเดี่ยว
เออศิลปิน
ก็คือชอง
อืม
เออ
ฮาเจ้าแม่ queen
อืมแล้วเจนนี่ก็บอกว่า
ควีน
เฮ้ย กูอยากดูอ่ะ ก็เลยเอาเลย
ก็เลยเอาเลย
อ่ะอัดเลยใช่
เอาเลย
ตอนแรกกดมาดูกัน
เออก็เลย
เออ ก็เลยกดมาดูแล้วก็
ดูเลย
อ่า
เอออัดเลยแล้วกันไหนๆก็มาละ
อ่านเลยแล้วกันอืมไหนๆก็ยังไม่ได้ดู ไป
อืมก็ comeback ครั้งนี้ของ chungha มาในชื่อเพลงว่า Sparkling นะครับ
Sparkling
ประกายแสง
ประกายแสง
อืม
เนี่ยขึ้นมาก็มีรูปไข่มุกเลย
อืม
มา ไม่พูดพร่ำ
แค่ปกคลิปก็เปล่งประกายแล้ว
ทำเพลงเนาะ
ไปครับ
กดไลค์ยัง
เฮ้ยอย่าลืมนะ
กดไลค์ให้เขาด้วย
อย่าลืมนะกดได้เลย
กดไลค์ let's go baby
หมายถึงกดไลค์ให้เขา
กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์ให้เราด้วยนะคะกำลัง
อ่าปาปาปาไปรู้สึกว่าอยากดู chungha เพราะว่าเพลงนางไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ประกาศ ว่าว่า
mass ทุกเพลง
จริงแม้ทุกเพลงของจริงนะ
เออ แต่นี่ไม่ได้ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
เฮ้ยสวยอะ
chungha เลย ตั้งแต่โอเวอร์
เฮ้ยทำไมน่ารักจังอะปกติแบบเพลงอื่นซองฮามาจะมาในลุคแบบ
เออ แซบๆเนาะ
เออแซ่บๆน่ารักมากเลยอะเออมีความเผลอหนึ่ง
จริง
ตีมใต้น้ำอีกแล้ว
มาตีม mermaid อีกแล้วเหรอ
mermaid เอย
ช่วงนี้เขาฮิต mermaid กันแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
เออ เราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่แต่ไม่ใช่ mermaid เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ชุด mermaid แต่ฝั่งโน้นน่ะของ
เออ
The Dev
มาแต่นี้ก็อยู่ใต้น้ำ
แต่อันนี้อยู่ใต้น้ำเหมือนกัน
แต่ใต้น้ำมีนกเลยพี่จี้
เฮ้ย
เอ้ยแต่เพิ่งเห็นนะ สวยว่ะ
ใช่สวย เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมน่ารักจังอ่ะ
จริง
ต่างจากแบบเพลงอื่นๆเลยอ่ะ
เออถ้าเต้นก็ยังยังมีแบบแซบอยู่บ้าง
โอ้ยสวยป๊าบเออโอ้โหแซ่บมาก
เฮ้ยชุดนี้สวยมากงงด้วยความ inner ใดๆเอ่ยไม่ว่าแต่งหน้าหรือชุดน่ารักแค่ไหน
เราก็จะมีความ chungha
แล้วก็มีความซองฮาอยู่ดี
ขนลุกอะมีขนลุกอะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีครบเลยนะ ก็คือเดี๋ยวกูโคบ
ฮะ
chungha แล้วพวกมึงเป็นแดนเซอร์
กูเป็นปะการังข้างหลัง
เดี๋ยวกูเป็นหอยเม่นข้างล่างข้างข้างหลัง
โหสำหรับที่เป็นศิลปินเดี่ยวใช่ทั้ง
ถ้านางเก่งจริงๆนะ
เออท่า
แบบว่าร้อง
ร้อง
น่ารักว่ะ
แรปเต้น
เต้นอืม
โอ้โห เสียง
ใช่โอ้
คือ MV มันน่ารักนะแต่พอเป็น chungha รู้สึกว่าก็
อืม
มีความเซ็กซี่ปนมาด้วย
ใช่ ไม่ไม่แค่ปนมาด้วยแทบจะเกินครึ่งสวยมากเลยอะ
อ่า รำคาญอีเพชรที่ลอยไปลอยมา
เอาเป็นประกายไง
อ๋อ sparkling
Sparkle
ไง
Sparkling
น่ารักมากเลยอะ
โอ้โห high note
จริง
คุณพี่ high note
อืม
สวยเกินสวยเกินไป
อันนี้คือนางดูตู้
นางดู
ดูปลาแล้วก็จินตนาการเหรอเออเอ้ยปลามันทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยมั้ย
ดูปลา หรือจริงๆเขาจะจินตนาการว่าตัวเองอยู่ในนั้นไง
อ๋อตัวเองเป็นปลาแล้วก็เต้นแบบส่องประกายอยู่ในโถปลา
อืม
อืม
ต้องยอมรับว่าสวยทุกชุดเลยตอนนั้น
ก็
แดนเซอร์เขาก็ inner มาเต็มนะจ๊ะ
จริง
สวยมากแดนเซอร์ก็สวย
สวยจริง
คนก็สวย
ศิลปินคือสวย
ศิลปินสวยเด่นที่หายเลยนะรู้สึกยังไงกับเพลงนี้คุณสองคนนะเพราะว่ากูอะไม่ไม่ได้ตามไม่ไม่รู้จักของฮาเลยเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้จักก็อันนี้แหละ
อืม
อืมสำหรับคนที่เคยฟังติดตาม chungha มาแล้ว
อืม
อ่ะพูดก่อนก็ได้
อ่า
ก็รู้สึกไงกับเพลงนี้รู้สึกว่ารู้สึกให้ความรู้สึกเหมือน summer ยังไงไม่รู้อะแบบว่าก็
แต่มันอยู่ใต้น้ำนะ
ไม่หมายถึงไม่ได้ให้ความรู้สึกร้อนแต่เหมือนแบบว่ามันคล้ายๆเพลงแบบ
อ๋ออ๋อ
summer หรือเปล่า
กูเพิ่งขับย้อนหลังแต่มันอยู่ใต้น้ำนะเหี้ยกูขอโทษไอ้เหี้ยกูเก็ตมุกเมื่อกี้
อะไรกันครับเนี่ย
ไหวไหมพี่จี้
ต่อจริงว่าไงต่อ
ก็แบบก็อาจจะเป็นไวรัลอยู่นะ
อืม
ไม่แน่ใจแบบ
อืม แต่ถ้าทำคอนเทนต์ก็คงก็ยังไม่รู้ว่าคงทำคอนเทนต์อะไร เพราะว่าถ้าเต้นก็ดูดูเหมือนไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น หรือเปล่า
ถ้าถ้าเทียบกับเพลงก่อนๆของ chungha นะอย่างแบบก็ทาโกหรือแบบ
อ่า
เพลงแบบ Roller Coaster
อ๋อ
ดูมันก็จะมีท่าที่จดจำอันนี้ก็มีท่าที่จำได้แต่ว่ามันเป็น
อืม
feel แบบท่าเดียวอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นทั้งท่อนอย่างแบบ
อือฮึ
แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ฟูลงมาอย่างงี้ใช่ป่ะไม่ใช่คนละเพลงไอ้เหี้ยก็ถ้าโกก็จะแบบอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็เกิดอย่างงี้แต่ว่าอย่างเพลงนี้
อือฮึ
อืม
ก็คือแบบเหมือนจำจำได้แค่แบบอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะเป็นแบบ
แบบน่ารักน่ารักสดใสสดใสอะไรเงี้ยเออ
เออน่ารักสดใส อย่างอย่างกูแบบเหมือนว่าก็ตาม chungha มาแล้วทุกเพลงของ chungha จะจะค่อนข้างออกไปทางเซ็กซี่ซะส่วนใหญ่เลยก็เลยคิดว่าเออเข้ามาเพลงนี้ถ้าเต้นอาจจะด้วยเซ็กซี่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เข้ามาสดใสก็แปลกใจอยู่ใน
ใช่ใช่ จริงรู้สึกช็อก
ระดับหนึ่ง เออรู้สึกช็อกเข้ามาแบบ น่ารักอะน่ารักแบบน่ารักเลยอะแต่ด้วยความทั้งธีม
ใช่
MV หรือชุดอะไรเงี้ยจะส่งมาให้ chungha น่ารัก chungha เฮ้ย chungha น่ารักแต่ว่า inner อินใจก็ยังแบบ
ยังมีความ chungha ชาวเซ็กซี่อยู่
เออความสาวเซ็กซี่อยู่
อ่า
อืมก็ให้ก็คงก็ดี
ก็ ปกติก็คือ chungha เขาแบบขายเซ็กซี่อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วว่าแบบอืม
เออ อาจจะแค่อาจจะแค่ว่าที่รู้สึกแบบไม่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความเรา expect ว่า chungha จะออกมาในแบบลุคเซ็กซี่อะไรเงี้ย
อืม
จะรู้สึกแบบโหวู้ว้าวบูจักบู <laughs> อะไรเงี้ยแต่พอมามาสดใสมันก็เลยรู้สึกแบบเออก็น่ารักดีนะมาในอีกลุคนึงแต่ก็ก็แอบแบบเขาเรียกแปลกตา
อืมอืม
เออหน่อยๆแต่ถามว่าน่ารักไหมก็น่ารัก chungha สวยแล้ว high note คือแบบ
เออ high note ดี high note ดีกูรู้สึกว่าชอบ
high note คือสุด
กูชอบตรง high note อะ
อืมมันจะมีเอออันนั้นอะแทบจะทั้งเพลงเลยที่แบบ chungha ใช้ high note ด้วย
เหมือนมี เหมือนมีทุกฮุกอ่ะ
อืมคือแบบเก่งไม่ไหวก็เก่งยอมรับอยู่นะ
อืม
นี่คิดว่าถ้าถ้า hook สุดท้ายแล้วเสียงอาจเสียงอาจจะสูงกว่าเสียงสูงกว่านี้ high note สูงกว่านี้อาจจะแบบว้าวตรง high ตรง hook สุดท้ายมันจะดูโดดเด่นกว่านี้
แต่แค่นี้ก็ว้าวแล้วไฮโน้ตทุกฮุกอย่างโหด
อืม
เออ
ก็เพลงนี้ถ้าถ้าดูดูรวมๆก็อาจจะบอกนะว่ามันอาจจะเป็นเพลงร้องก็ได้มั้งปะ
เหรอ
มันหรือว่ามันไม่ได้ดูเป็นเพลงเต้นแบบจ๋าขนาดนั้นหรือเปล่าวะ
อืม อืม
ก็เป็นได้
อืมเพราะหมายถึงว่าถ้าเทียบกับเพลงอื่นของ chungha นะเพลงอื่นมันดูเป็นเพลงเต้นแบบเต้นเลยอะ
อืม
เพลงเต้นไปเลยแต่เพลงนี้มันดูแบบหรือเพราะว่ายังไม่ได้เห็นท่าเต้นเต็มๆจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ก็น่าจะ
ไม่ชัวร์
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยนะครับว่าแบบเออยังไงกับเพลงนี้อ่างั้นสำหรับวันนี้เราก็จบไปแล้วนะสำหรับ
ข้างล่างด้วยนะคะ
React
สำหรับ react ของชองฮาเพลง
สำหรับการ react
Sparking Spark ว่ะ Sparking
Sparkling Sparkling
ประกายแสงแห่ง chungha
สำหรับ
โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบ
บาย
บาย
าย